เนี่ย หน่อไม้ชนิดนี้นะเพื่อนๆ พอต้มสุกแล้วเนี่ย ต้มสุกแล้ว กินกับส้มตำ อร่อยมากๆเลย จริงมันหาไม่ค่อยได้หรอกนะคะ หน่อไม้ชนิดนี้นอกจากเขาจะ รื้อกอหรือไม่ก็ไฟไหม้กอมันถึงจะเกิด เมื่อก่อนเนี้ยถ้ามีไฟไหม้ป่าน่ะ สมัยที่ยังเป็นเด็กๆอยู่ ถ้ามีไฟไหม้ป่านะ เราก็จะ พอฝนตกเราก็จะไปหาหน่อไม้ชนิดนี้ค่ะ แกงนะเพื่อนๆ อร่อยมาก เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้ม ล้างน้ำก่อนให้สะอาดแล้วก็ ต้มไปอย่างนี้เลยอะค่ะเพื่อนๆ ต้มไปอย่างนี้เลย พอมันสุกแล้วเราค่อย เวลาเราจะกินอะเราค่อยแกะ ดีใจมากเลยที่ไปเห็น <laughs> ไม่ได้กินมานานมากแล้ว ปกติก็กินแต่ หน่อไม้ไผ่ตรง แต่อันนี้เป็นหน่อไม้เลี้ยงนะคะ ที่บ้านเรียก หน่อไม้เลี้ยง ต้นมันจะสวยๆ แล้วก็หน่อมันก็ ค่อนข้างจะเป็น สีออกส้มๆ รสชาติก็ เหมือนไม้ไผ่ลวกอะค่ะเพื่อนๆ เยอะนะเนี่ย แกงกินได้ทั้งบ้านเลยนะนี่ แต่พอดีอยู่คนเดียว ก็เลยไม่ต้องแกงดีกว่า ต้มเอาไว้ จิ้มน้ำพริก เยอะนะเนี่ย ดูหน่อนี้สิคะเพื่อนๆ อ้วนบึกเลย มันเป็นแขนงมันนะคะเพื่อนๆ เป็นแขนงไม้ไผ่ แต่มันจะเกิดจาก การที่เราตัดต้นแม่มันออกไปหมด หรือเกิดจาก ไฟไหม้ ถ้าไฟไหม้กอมันน่ะ มันก็จะมีแขนงแบบนี้แตกออกมา